สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศี มีน <laughs> สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีน หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าทรงนี้หน่อยเนาะเพราะว่านี่คือสภาพหน้าที่ไม่ได้ผ่านแอปพลิเคชันใดๆนะครับ เนื่องจากว่าผมเอาตามตรงผมไม่ไหวกับแอปพลิเคชันละผมรำคาญละต่อให้ผมจะแบบ subscribe ชีแบบเป็นแบบรายปีก็ตามแต่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ไหวอะทุกคนเดี๋ยวแอปมันเด้งออกอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบทิ้งแล้วกันคิดซะว่าช่องเราเป็นอีกช่องนึงที่ต่อต้าน beauty privilege แล้วกัน <laughs> เพราะงั้นก็จะเห็นหน้าจะกลมหน่อยเนาะอะไรเงี้ยก็ขอความกรุณารบกวน คอมเมนต์สุภาพนะ <laughs> ว่ารู้ว่าอ้วนพยายามลดความอ้วนอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีแรงบันดาลใจใดๆเลยอะแต่นั้นไม่ใช่ผลครับเรามาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะในช่วงไม่ใช่เมถุนดิราศีมีน ดวงของชาวลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะถึงครับจะเป็นยังไงบ้างจะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาต่อไปครับดีไม่ดียังไงขอดูหน่อย โอ้ โอเค สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับผม keyword ที่ท่านได้รับนะครับ keyword แรกนะครับก็คือ keyword นี่นะครับใบนี้เนาะการต้องทำงานเนาะร่วมกับคนที่อาจจะมีความคิดเห็นต่างตรงกันเนาะความคิดเห็นที่มันค่อนข้างตรงกันข้ามอะไรเงี้ย attitude หรือว่าทัศนคติในการทำงานต่างกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหมายถึงคุณก็เป็นคนเก่งเขาก็เป็นคนเก่งเราทำได้แค่เหมือนแบบว่าพยายามประคับประคองกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะในการแบบทำงานร่วมกันเนาะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักอาจจะเจอคนที่ไม่ได้คิดว่าจะมาตกหลุมรักได้เลยความเห็นมันตรงกันข้ามกันอย่างเงี้ย keyword ใบต่อมานะครับที่ชาวราศีมีนได้รับนะครับผมก็คือใบนี้ครับ จดจ่อเนาะอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะครับให้มันแบบว่าจดจ่อกับสิ่งที่เหมือนตัวเราเองจำเป็นจะต้องทำในช่วงเวลานี้เนาะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นเนาะต้องเหมือนแบบว่าโฟกัสหน่อยแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นเรื่องระยะทางระยะไกลอะครับแล้วก็ความรักที่อยู่ห่างไกลอาจจะเป็นความสัมพันธ์ต่างแดนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ keyword สุดท้าย ที่ชาวลัคนาราศีมีนได้รับนะครับ ได้แก่ keyword พระพฤหัสนะครับผมเรื่องของความรู้เนาะการดูมีความน่าเชื่อถือความรู้ความตรงไปตรงมาเนาะแต่ว่าเราไม่ระวังการใช้กฎเกณฑ์มากเกินไปจนไม่ใส่ใจในอารมณ์และความรู้สึกของคนอื่นเนาะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเนาะเป็น keyword กลางๆนะไม่ดีไม่แย่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างในเรื่องการทำงานการสื่อสารแล้วก็การมองอะไรเป็นภาพรวมระยะไกลเนาะซึ่งก็ถือว่าดีนะครับไม่สำหรับผมไม่แย่นะทีนี้เสร็จเรามาดูที่พลังงานรวมนะครับของชาวลัคนาราศีเมลัคนาราศีมีนไป พลังงานโดยรวมของชาวลัคนาราศีมีนครับเดือนนี้ราศีมีนนะครับผมพลังงานโดยรวมของเขาเป็นไงบ้างครับหน้าเหมือนอาแปะเลยอะ สัญญาว่าปีหน้าจะกลับมาแบบเด็กกว่านี้ตอนปีนี้แบบเป็นอาแปะไปก่อนนะ เอาจริงๆสุขภาพใจไม่ค่อยดีสุขภาพจิตแย่มากมากๆๆๆๆคือเรื่องอื่นๆพื้นๆผมว่าค่อนข้างโอเคแต่ว่า อ๋อ อะฮะให้ไปอยู่กับเพื่อนบ้างใช่ไหม อืมคือคุณต้องรู้จักการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะราศีมีนตอนนี้ราศีมีนไม่ไหวแล้วนะมันเหมือนแก้วที่แบบมันเป็นลูกโป่งที่มันพร้อมที่จะระเบิดแล้วมันจะแตกแล้วอะเออมันอีกนิดเดียวเอาเข็มหรือเอาอะไรมาจิ้มมันก็แบบโป๊ะแล้วอะไรอย่างเงี้ยระวังดีๆเนาะสภาพจิตใจตอนนี้ไม่ได้เลยอะมันมีความแบบไม่รู้ดิผมมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆคุณสามารถแบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วคุณก็ร้องไห้ออกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบน้ำตามันไหลออกมาทั้งที่แบบอาจจะไม่มีเรื่องเศร้าก็ได้นะคุณอาจจะนึกไม่ออกก็ได้ว่าเฮ้ยเราไม่สบายใจอะไรเราเครียดอะไรหรอแล้วคือคุณแบบ I don't know อะแต่ผมเห็นเลยว่ามันมีความแบบไม่กระจ่างแจ้งอยู่ในใจอะเหมือนใจเรามันแอบแบบวิตกกังวลกับเรื่องราวบางอย่างเนาะที่กำลังเป็นไปในช่วงเวลานั้นนะครับก็ ส่งกำลังใจให้ส่งใจให้เนาะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นอกจากค่อยๆเหมือนแบบว่าใช้ความพยายามในการแบบประคับประคองใจกันไปเรื่อยๆเนาะทั้งสองฝั่งแล้วก็ เรามาระวังกับขาข้างขวาดีเนาะปีนี้ขาข้างไม่ใช่ปีนี้ดิเดือนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมที่เรามาถึงขาข้างขวา มีสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังโฟกัสจริงๆเนาะโอ้อยากให้เรามาระวังขาข้างขวาแค่นั้นเลยตามนี้เลยครับมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุใหญ่กับขาข้างขวาได้นะต้องระมัดระวังพวกแบบการเดินการ เคลื่อนไหวร่างกายดีๆนะครับค่อนข้างหนักอยู่นะ ที่เสร็จนะครับเรามาต่อกันที่คนที่ทำงานประจำนะครับผมกับพวกข้าราชการเนาะจะเป็นไงต่อไปครับไพ่ พนักงานประจำกับข้าราชการนะครับจะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างครับกับคนที่ทำงานประจำกับข้าราชการครับโอ้จะเป็นไงต่อไป happy ไม่ happy ขอดูหน่อยครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในวันนี้ จริงๆคือมันเป็นช่วงเวลาของการเก็บผลงานแหละมันเป็นช่วงเดือน7เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีอะไรละการค่อนข้างกลางๆแต่ระวังความเป็นคนอะไรก็ได้ของคุณคือเราไม่ได้บอกว่ามันแย่นะแต่มันจะเป็น feel เหมือนพอความเป็นคนอะไรก็ได้เขาก็จะเหมือนแบบว่าส่งงานหรือส่งอะไรบางอย่างที่จริงๆคุณไม่ต้องรับก็ได้หรือมันไม่ใช่หน้าที่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณก็ยังต้องรับอยู่ดีอ่ะก็ไปถามว่าเรายังเป็นลูกรักคนในที่ทำงานใช่ไหมบอกตามตรงว่าไม่ใช่แล้วก็ระวังการไปมีปัญหากับลูกรักของคนในที่ทำงานเนาะ เดี๋ยวนี้ครอบครัวคุณมีคนมาชวนลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันถามว่าควรลงทุนกับครอบครัวไหม 50-50 เนาะลงทุนไปก็เท่าทุนอะไม่ดีไม่แย่แล้วแต่เราอะเราอยากลงทุนก็ได้ไม่ลงทุนก็ได้นะครับสุดท้ายปลายเดือนนี้ต้องติดต่อประสานงานหรือว่าต้องทำงานกับคนที่เขาเป็นคนเก่งในวงการในที่ทำงานด้วยแต่เขาเป็นคนเล่นยากเขาเป็นคนที่ทุกคนต้องคอยตามฉันถ้าเกิดว่าคอยตามฉันฉันจะให้ได้ดีแต่ถ้าไม่คอยตามฉันฉันก็จะทำให้เธอมีอุปสรรคก็นะอยู่ให้เป็นนะครับอยู่ให้เย็นไปก่อนถ้าเรายังไม่ได้คิดอยากจะไปไหนก็ไปก่อนเดือนนี้เรื่องงานถือว่าเรื่อยๆนะสำหรับผมยังไม่ได้ไม่ดีไม่แย่ครับกลางๆ ต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ทำงานฟรีแลนซ์ ลัคนาราศีมีนที่ทำงานฟรีแลนซ์ครับเดือนนี้เป็นไงบ้างครับไพ่เราเห็นอะไรบ้างดีไม่ดียังขอดูหน่อยครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ทำงานฟรีแลนซ์แลนซ์แลนซ์ฟรีอีกแล้วแล้ว ระวังการถูกโกงภายรักษาสัญญาเนาะการเซ็นสัญญาผิดพลาดหรือว่ามีคนกลางที่เข้ามาดีลงานแล้วกลายเป็นว่าเราถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนกลาง 2 งานที่ทำเครดิตของเราถูก take เครดิต take benefit 3 แล้วมาระวังการถูกขโมยลิขสิทธิ์การถูกละเมิดลิขสิทธิ์นะแล้วก็มีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่แต่มันมีอะไรบางอย่างผิดพลาดตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรื่องการเซ็นสัญญาหรือว่าการคุยบีฟหรือการสรุปการประชุมบางอย่างที่เป็นเรื่องของการสื่อสารมัน misunderstood ไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็อาจจะเช็คเรื่องการสื่อสารดีๆแล้วก็ recheck นิดนึงว่าเฮ้ยเรากับเขาอะคุยเรื่องเดียวกันใช่ไหมเราเข้าใจตรงกันใช่ไหมเนาะเห็นเหมือนอยากไปลงทุนเหมือนหาความรู้ connection contact เพิ่มเติมถามว่าควรไปไหมได้นะชวนเพื่อนไปด้วยก็ได้แล้วก็สิ้นเดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะเพราะลูกค้าจะกลับมาเรื่องมากมากๆเขาจะแบบเจ้ากี้เจ้าการเหมือนแบบว่าจบได้ไม่จบแล้วก็จะแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นแบบขอเพิ่มหน่อยแก้งานนิดนึงนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นใดๆก็ตามแต่เก็บเวอร์ชันแรกไว้ด้วยเพราะเขาอาจจะเลือกเวอร์ชันแรกก็ได้อะนะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ทำงาน ฟรีแลนซ์เนาะทีนี้เสร็จนะครับมาที่คนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับเจ้าของกิจการงานที่ทำเป็นไงบ้างครับไพ่ ราศีมีนนะครับเจ้าของกิจการงานที่ทำเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างครับดีไม่ดียังไงขอดูหน่อยครับผมสำหรับเจ้าของกิจการลัคนาราศีมีนเนาะลัคนาราศีมีนเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยครับ น่าจะประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6มีเกณฑ์ได้กลับไปจับโปรเจกต์เก่าโปรเจกต์เดิมหรือว่าความตั้งใจที่คิดจะทำกับเรื่องงานอะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในกิจการงานที่ทำมีโอกาสที่จะมีคำสั่งซื้อหรือว่ามีเหมือนแบบมีรายการเข้ามาแบบหลากหลายทิศทางมากพยายามลำดับจัดออเดอร์ดีๆแล้วก็ลำดับดูว่าต้องทำอะไรก่อนหลังเนาะแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะมันจะมีช่วงฝืนนิดนึงคือช่วงกลางเดือนตั้งแต่วันที่16ถึง20อาจจะเหมือนแบบเป็นช่วงหงอยแล้วก็เหนื่อยว่างงทำอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้เหมือนแบบ recontact connection อะไรเงี้ยอาจจะต้องติดต่อกับเหมือนแบบว่าคนที่เคยเป็นลูกค้าเก่ามาก่อนเนาะแล้วก็ เหมือนกำลังอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เห็นผลกำไรมากนักแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอุดมการณ์ passion ที่อยากจะทำอะไรเงี้ยถามว่าควรทำไหมไอ้สิ่งที่อยากทำเนี่ยทำได้นะครับไม่ได้แย่แต่อย่างใดเนาะแต่ว่าอาจจะต้องแบบอาศัยแบบระยะไกลอะไรเงี้ยมันคือการเดินทางแบบเก็บ contact connection ไปเรื่อยๆอะก็ดีนะไม่ได้แย่อะไรครับดูเรื่อยๆดีราศีมีนเรื่องงานผมเห็นเรื่อยๆแต่ผมแอบเป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจสภาพจิตใจมันแปลงๆอะนะโอเคมาดูกัน ทีนี้เสร็จมาที่คนที่หางานลัคนาราศีมีนนะครับ โอเค และสำหรับคนที่คิดจะลาออกหรือว่าหางานใหม่หางานประจำเนาะมาดูกันว่ามีโอกาสไหมสำหรับคนที่แบบจะหางานใหม่มีโอกาสในการได้งานคนว่างงานที่จะหางานหรือคนที่เหมือนแบบว่าอยากหางานใหม่มีโอกาสในการได้งานใหม่ไหมครับไพ่จะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้างขอดูหน่อย Absolutely ว่าได้งานไหมได้งานครับมีโอกาสได้ไปทำงานกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฝากงานให้แต่เลือกงานไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่ใช่งานที่อยากทำขนาดนั้นอะไรเงี้ยถามว่าควรทำไหมทำก็ได้นะไม่ได้แย่อะไรคือช้าสุดที่คุณจะได้งานคือเดือน8หรือ เดือน8ผมว่าเดือน8นะน่าจะได้งานเดือน8ไม่ไวไปมากกว่านั้นเดือน7อาจจะมีมาแต่ว่าต้องพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่างานมัน work หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าหางานหรือว่าอยากย้ายงานจริงก็ไปย้ายได้อีกทีเดือน8นะครับผม นี่เสร็จเรามาที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ การเงินของชาวลัคนาราศีมีนเป็นไงบ้างครับไพ่เกิดอะไรขึ้นบ้าง happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเรื่องการเงินเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างขอดูหน่อยครับผม จริงๆคือต้นเดือนเปิดมาดีนะมีเกณฑ์ได้พวกเหมือนแบบเงินมรดกตกทอดของมีค่าหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบ happy อะมัน work หมายถึงว่าครอบครัวเอามาให้แล้วเราก็แบบได้รับมันอะไรเงี้ยได้ใช้ต่อก็โอเคครับ work ดีแล้วก็มันมีการลงทุนเรื่องการเงินเพื่ออนาคตเนาะในอีก 2-3 ปีข้างหน้าถามว่ามันจะกลับมาคุ้มทุนใช่ไหมใช่การลงทุนกับเพื่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะกลับมาคุ้มทุนได้ในอีกช่วง 2-3 ปีข้างหน้ากลางเดือนระมัดระวังการตกหล่นเรื่อง ความใจดีอะมันเหมือนแบบว่าเป็นแบบเป็นเงินใช้ให้คนอื่นมากเกินไปตัวเองเดือดร้อนก็ระวังหน่อยนิดนึงแล้วก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ2ตัว3ตัวพอลุ้นได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมสุดท้ายถ้าจะมีเกณฑ์เสียเงินมาจะเสียเงินจากการที่คุณอะเจ็บป่วยแล้วไม่ชอบไปหาหมอคุณจะชอบแบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็หายเองอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เป็นอาการลุกลามกว่าเดิมตรงนี้ต้องระมัดระวังดีๆนะครับ โอเค นี้เสร็จนะครับเรามาต่อกันที่ สุขภาพครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นไงบ้างขอดูหน่อยครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง happy ไม่ happy ขอดูหน่อยครับ อืม อืม 1คืออารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนอย่างที่บอกไปเนาะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนี้ที่แจ้งแล้ว2ระวังลื่นไถลหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการทรงตัวเหมือนแบบทรงตัวพื้นลื่นหรือพื้นไถลไปหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ค่อย work เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ สุขภาพจะดีขึ้นจากการดูแลของตัวเองถ้าเกิดว่าเห็นว่าดูแลดีมันก็จะเห็นได้ชัดว่ามันดีขึ้นแต่ถ้าไม่ดูแลก็เห็นชัดว่ามันแย่ลงแล้วก็มีการไปวิ่งออกกำลังกายวิ่งกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับไปวิ่งแบบออกกำลังกายเต้นแอโรบิกก็ได้เนาะสุดท้ายเนาะโรคบางอย่างมันทำได้แค่ปรับปรุงอะหมายถึงว่ามันจะไม่ดีขึ้นไม่แย่ลงทำได้แค่ปลงกับมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสภาพที่อาจจะแบบต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะหายก็เลยค่อนข้างเหนื่อยกับมันหน่อยเนาะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันกลางๆอยู่อะนะ ที่เสร็จนะครับก่อนเข้าไปดูเรื่องความรักเนาะสำหรับชาวราศีมีนพ่อจ๋าแม่จ๋าโลกนี้มันดำรงด้วยเงินเนาะโอ้นะเจนรบก็ขออนุญาตฝาก อันนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะ donate นะครับผมอยากจะเหมือนแบบมาเป็นผู้ support สนับสนุนช่องนะครับก็ ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูรู้งานหน่อย เนี่ยครับ สามารถ donate ได้ตาม QR code นี้ได้เลยนะครับ ก็ยินดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ ใคร donate มาเท่าไหร่ก็ขอให้กลับเข้าไปหาคุณ100เท่าคูณเท่าทวีเข้านะครับผมก็ยินดีมากๆเลยสำหรับทุก donate แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีจริงสามารถฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ได้เลยครับ จะเป็นกำลังใจให้กับเจนรบมากๆเลย เพราะว่ามันสำคัญเนาะ engagement มันทำให้ คนเลือกที่จะมาจ้างงานหรือไม่จ้างงานผมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าไม่ใช่แค่แบบอันนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นทวิตอันไหนแบบผ่านไปผ่านมาแบบช่วยมันแบบว่า retweet ได้ก็กราบขอบคุณอีกครั้งครับ มันเป็นกำลังใจแบบต่อยอดให้หมอดูตัวน้อยๆคนหนึ่งได้มากๆเลย ที่เสร็จนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องความรัก แต่พอไม่ได้แบบใช้แอปตัดรูปแล้วทำไมมันรู้สึกว่ามันดูไวเนาะ มาถึงความรักแล้วอะมาดูกัน ความรักคนโสดของลัคนาราศีมีนเป็นไงบ้างครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ความรักคนโสดของลัคนาราศีมีนถามว่าจะเกิดสิ่งใดเกิดขึ้นกับเขาบ้างไพ่เป็นไงบ้างครับขอดูหน่อย <laughs> ลัคนาราศีมีนเนาะคนที่คุณเล็งไว้อะไรเงี้ย ถูกเพื่อนฆ่าไปกินนะดิโอ้เพื่อนคุณอะหักเหลี่ยมโหดรู้เปล่าเพื่อนคนที่คุณชอบอะเพื่อนคุณก็ชอบเว้ยแล้วเพื่อนคุณอะจะทอดสะพานให้ตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า กลายเป็นเพื่อนอะเอาไปกินอะไรเงี้ยเหมือนเราไปบอกเขาว่าเราชอบคนนี้อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็โอ๊ยฉันก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถหักห้ามใจได้อะไรเงี้ยก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าไม่ใช่ตัวคุณทะเลาะกับเขาก็แปลว่าอาจจะเป็นเพื่อนคุณเป็นคนปั่นหัวเองก็ได้เนาะโอ้ก็เลยตกในสถานการณ์ที่มันยากลำบากใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็อยากคบต่อแต่มันก็นะนั่นแหละสำหรับคนที่คุยหรือคบด้วยในช่วงเนี้ยที่กำลังแบบเจรจาสื่อสารอยู่ณขณะเนี้ยเขาเป็นคู่กรรมนะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะรวมไปถึงเพื่อนคุณด้วยเหมือนกันนะก็เลยจะเกิดสถานการณ์ที่แบบอย่างว่าแบบอ๋อฮะฮะอะไรเงี้ยเกิดขึ้นมาหน่อยเหมือนกันเนาะก็ สู้ๆนะ <laughs> ราศีมีนโอ้ทำใจดีๆครับต่อมา สำหรับคนมีคู่ ลัคนาราศีมีนนะครับที่เป็นเนื้อคู่กันที่เป็นคู่กันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับไพ่เกิดอะไรขึ้นบ้างดีไม่ดียังไงขอดูหน่อยครับสำหรับคนที่เป็นคู่กันเนาะโอ้สิ่งที่เจนรบเห็นจากหน้าไพ่ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการปรับตัวเนาะเหมือนปัญหาระหว่างเราก็อีกเรื่องแต่ว่าปัญหาระหว่างเรากับครอบครัวของเขาหรือเขากับครอบครัวของเราก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนตัวคุณไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าที่บ้านคุณอาจจะแบบมีมันต้องปรับตัวเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันปะแล้วมันก็ไปเจอญาติผู้ใหญ่เจออะไรเงี้ยมันจะไม่ได้อยู่แค่2คนมันจะไม่ใช่เรื่องของคน2คนอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยคือไม่ได้มีเลิกกันหรอกแต่มีปัญหาจากครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วมันทำให้ทะเลาะจุกจิกมีความไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายปลายเดือนจะกลับมาสวีทวิวีกันนะ ก็ยังไม่ได้เลิกกันไปเพราะว่ามันก็พยายามปรับตัวแหละแต่ปรับแล้วมันก็แบบทะเลาะอาจจะแบบห่างๆกันนิดนึงเหมือนแบบโอ้ก็ไม่อยากทะเลาะด้วยขอห่างไปนิดนึงแล้วกันแต่เดี๋ยวจะกลับมาคบกันดีครับกลับมาคบกันดีนะ ก็โอเคปะก็แค่แบบทะเลาะกันนิดหน่อยเองอะไรอย่างเงี้ยผมแอบเป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุมากกว่ากับขาข้างขวาแล้วก็เป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจมากกว่าอะไรเงี้ยดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนจะต้องดูแลใจตัวเองดีๆนะครับถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวเมื่อไหร่ก็ให้รีบบอกแบบเพื่อนๆเนาะเวลาไปทำบุญนะครับก็ ไปทำบุญอยากให้เหมือนแบบไปทำบุญกับพระรามได้นะครับหรือว่าพระนารายณ์เนาะรวมไปถึงพระพฤหัสบดีนะครับผมแล้วก็พระศิวะนะครับที่จะแนะนำสำหรับเดือนนี้เนาะน่ามีอะไรต้องบอกเขาใช่ไหมไพ่ครบแล้วเนาะ มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมเหรอขอดูหน่อยไหนๆก็ไวละ สิ่งที่อยากบอกเพิ่มเติมอยากบอกอะไรเขาเพิ่มเติมครับ เรามาระวังเรื่องการมองโลกในแง่ดีมากเกินไปเนาะบางสิ่งบางอย่างจะประสบความสำเร็จได้จากการที่พยายามถึงที่สุดและตั้งใจถึงที่สุดเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นระยะทางที่เหนื่อยยากลำบากแต่ว่าสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นจริงก็ขอให้เชื่อมั่นเนาะแล้วก็ เป็นกำลังใจ cheer up ให้กับตัวเองต่อไปแล้วกันเนาะเพราะมีแต่ตัวคุณที่พยายามตัวคุณได้เนาะหมดแล้วเนาะใช่ ขอดูหน่อย แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการถูกโกงภายในสัญญาเนาะเตือนอีกรอบนึงมีอะไรอีกไหมอะโอ้ ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะของชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่าก็ ถือว่าน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> อ่ะอยากบอกอะไรเขาเป็นการส่งท้ายครับ สิ่งที่จะส่งท้ายใช่ไหม ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คบหากันมานานจนคุณเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอาไงต่ออะไรเงี้ยคือการรู้หน้าไม่รู้ใจบางคนมันคบมานานก็จริงแต่ว่าก็ไม่ใช่แปลว่าเราจะไว้ใจเขาได้ตลอดไปเสมอไปอะไรเงี้ยคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนไปดีขึ้นก็ได้เปลี่ยนไปแย่ลงก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งในกรณีคุณอาจจะต้องทำใจหน่อยว่ามันอาจจะแบบแย่ลงก็ได้ ก็วันนี้ครับผมกับไพ่ก็น่าจะมีเรื่องที่ต้องบอกครับชาวลัคนาราศีมีนแต่เพียงเท่านี้นะครับหลังจากนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์นะครับมาดูดวงได้ตอนนี้นะครับจะมีเป็นดูดวงเนาะเป็นดูดวงพิเศษนะครับหมายถึงว่า1คำถาม100บาทต่อ1คำถามนะครับแต่ว่าเป็นคิวด่วนเนาะ48ชั่วโมงอะไรเงี้ยใครที่สนใจก็สามารถแบบแวะมาดูด้วยกันได้แต่ถ้าเป็นคิวปกติก็ยังมีนะครับก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ 15-20 วันทำการเนาะแล้วก็คิวคุยสดตอนนี้จะอยู่ที่เดือนสิงหาคมนะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับเจอกันเดือนหน้าสวัสดีครับ